สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ มาวินหลวงพ่อพินายุคต้นนะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ อาจจะลงพรุ่งนี้นะ แต่วันนี้ก็ลงขายไปก่อนนะครับ ก็ให้ความรู้กันไปนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า พระกันภัยนะครับ พระกันภัย ส่วนมากจะเหมาะสำหรับตั้งหิ้งบูชากราบไหว้นะครับ หรือเอาไปตั้งอยู่ที่รถนะ เอาไปตั้งอยู่ที่รถ แล้วก็พระพิมพ์นี้พุทธคุณก็คือแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เป็นทางเมตตาแล้วก็แคล้วคลาดนะครับ เป็นพระพิมพ์ อีกหนึ่งชิ้นที่ได้ได้รับการยอมรับของหลวงพ่อเลยนะครับ ว่าดีมากๆนะครับ สังเกตดูด้านหลังนะครับ อาจจะเขียนว่าปัญญาปริสุทธิ์นะครับ พีนะนะครับ ก็เราจะมีการอุดอยู่ที่ตูดนะครับ อ่า เล็กๆน้อยๆนะ อันนี้คือกะลานะครับ กะลาราหูนะครับ ก็ เชื่อในเรื่องของปัดเป่าสิ่งไม่ดีนะครับ แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เป็นทาง อ่า เป็นพระแนวกันภัยเหมือนกันนะครับ อืม งูเงี้ยวเขี้ยวขอเนี่ย เอาไว้ให้ใกล้ๆเหล็กเด็กเล็กเด็กแดงนะครับ ก็จะช่วยได้นะ อ่า แล้วก็ด้านหลังจะเป็นรูปทรงของโยนีนะครับ อ่า มีการลงอักขระแล้วมีการแช่น้ำมันอาถรรพ์นะครับ ก็จะเห็นคราบเขียวๆ คราบขี้ตะไคร่นี่ก็เป็นมวลสารทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ดวงตาของราหูมีการฝังพลอย อ่า อันนี้เขาเรียกว่า พระสูตรจัมโบ้นะครับ อ่า เขาเรียกว่าพระสูตรจัมโบ้นะ จะมีสูตรเล็ก จะมีจิ๋วเล็กกลางใหญ่นะครับ แล้วก็มีจัมโบ้เลยนะ จัมโบ้ก็จะใหญ่สุดก็จะประมาณ ขนาดหนึ่งเลยนะครับ แต่พระพิมพ์นี้นะครับ ซ่อมคอมานะ อ่า ดู ดูให้ชัดนะครับ มีการซ่อมคอนะครับ จะใช้ก็คือใช้ในพุทธคุณนะครับ แต่เนื้อเนี่ยดูง่ายนะครับ เป็นดิน ดินแดงนะครับ เป็นดินที่ดูสบายตานะครับ เพราะว่าเล่นพระพิมพ์ ของหลวงพ่อพินะเนี่ยต้องดูเนื้อดินนะครับ อ่า ถ้าสมมติเป็นยุค ยุคกลางยุคปลายๆนะครับ ก็เราก็ต้องดูเนื้อ อันนี้ก็ ถ้าซื้อไปเนี่ยผมมองได้ได้หลายอย่างเลย ได้ทั้งพุทธคุณ ได้ทั้งแคล้วคลาดปลอดภัยคุ้มภัยนะครับ แล้วก็ได้ดูเนื้อมวลสารนะ ดูเนื้อมวลสารเนี่ยเล่นพระพิมพ์ ปรมัตถ์พิมพ์ปลดหนี้ พิมพ์พิมพ์พระพิมพ์ย่อยๆเนี่ยจะดูเทียบกันได้เลย เนื่องจากพระพิมพ์นี้ไม่ได้โดนการทาสีมานะครับ จะเห็นเนื้อพระได้ง่าย และเปรียบเทียบกับพระพิมพ์อื่นๆได้ง่ายนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า อันนี้เขาเรียกว่าพระรูปหล่อปีสี่เก้านะครับ เป็นรุ่นหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ทันหลวงพ่อนะ แต่พุทธคุณดีนะครับ ก็เป็นการหล่อหล่อขึ้นนะครับ เป็นรูปทรงของหลวงพ่ออายุเยอะแล้ว อ่ะ รูปทรงนี้นะครับ เขาจะเขียนว่าหลวงพ่อพินะปิยทโรนะครับ หนองแคนะครับ หนองแคสระบุรีนะครับ ก็ ด้านตูดเนี่ยจะอุดเม็ดกิ่งนะฮะ แต่ว่าเม็ดกิ่งถูกปิดแล้ว แล้วก็จะมีการตะไบขอบขอบข้างนะครับ ก็ใครได้ไปก็เหมือนระลึกถึงครูบาอาจารย์นะครับ ใส่แล้วจะครูบาอาจารย์คุ้มภัยนะครับ อ่า อันนี้เขาเรียกว่าพระ สมเด็จป๊อกเด้งนะครับ ใครที่ชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับ โชคลาภค้าขายนะครับ ก็ เป็นพระอีกหนึ่งชิ้นเลยที่โอ้โหสวยจริง แล้วก็ มีมีหลายสีมากนะครับ มีหลายสี มีทั้งเนื้อดินแบบนี้ก็มีนะครับ มีทั้งเนื้อดำ มีทั้ง การลงสีทองเงินหรือว่าหลากหลายรูปแบบนะครับ อ่าทั้งหมดในห้าพิมพ์นี้ก็เป็นพระพิมพ์ แคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยมโชคลาภค้าขายนะครับใครที่ดูแล้วรู้สึกชอบอกชอบใจก็ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ